สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีอีกร้านหนึ่งที่น่าสนใจใกล้บ้านบรรยากาศริมคลองสำโรงมาฝากนะคะ ร้านนี้เนี่ยตั้งอยู่ในซอยเทวาสามถนนเทพารักษ์ค่ะ ตัวร้านเนี่ยจะอยู่พื้นที่เดียวกับร้านเพลย์ฟาร์มนะคะ แต่เขาจะแยกโซนกันนะคะ เข้าคนละทางกันนะคะ
หากใครสนใจจะเยี่ยมชมเป็ดห่านนกฮูกตัวเม่นนะคะ จะอยู่ฝั่งนี้นะคะ
นี่ไงนกฮู้อยู่ตรงนี้จ้า ตัวเล็กนิดเดียวนะ เนี่ยค่ะ เขาไม่ได้ใหญ่มากนะ อ่า say hello กับทุกคนหน่อยค่ะ
ส่วนร้านคาเฟ่เนี่ยก็จะเล็กๆกระทัดรัดนะคะ เปิดบริการตั้งแต่ แปดโมงถึง ห้าโมงเย็นนะคะ ทั้งภายในและภายนอกเนี่ยก็ประดับไปด้วยของตกแต่งต่างๆ เช่นตุ๊กตากล้องถ่ายรูป กระบองเพชรนะคะ เป็นต้นนะ
ของเล่นเยอะมากเลย
และจะมีน้องหมาที่น่ารักนะคะ มาเติมเต็มสีสันให้กับร้านด้วยนะคะ เห็นลูกค้าบางคนที่เข้าไปก็ไปเล่นกับน้องหมานะคะ น้องหมาก็แบบ friendly มากนะคะ ให้ทุกคนเล่นด้วยนะคะ
สั่งอาหารที่นี่นะคะ หน้าเคาน์เตอร์ค่ะ เออ เปิดไปข้างนอกนะคะ ว้าว ตรงนี้จะเป็นร้านอาหารค่ะ ว้าว บรรยากาศดีมากเลยค่ะ อ่า มา อ๋อ มุมนี้
สิ่งที่เราชอบร้านนี้ก็คือเงียบสงบและใกล้บ้านมากนะคะ อีกอย่างคือสามารถที่จะสั่งอาหารมาทานจากร้านข้างๆได้ ราคาอาหารก็อยู่ในระดับกลางๆนะคะ
ใหญ่มากอันเนี้ย ชิ้นละ แปดสิบห้าบาทนะคะ
God. That is a giant.
อืม
You're eating the other two.
อาหารทั้งหมดที่เราสั่งไปเนี่ยก็อยู่ที่ราคา หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสอง บาทนะคะ แต่ร้านนี้เนี่ยเขารับเฉพาะเงินสดนะ หรือโอนเข้าบัญชีได้ค่ะ
เออ ถ่ายมุมนี้โอเคกว่า โอ้ยยังดีที่น้ำคลองไม่เหม็นนะฮะ อาจจะดำไปนิดนึงแต่ไม่เหม็นนะ เออผักตบชวานี่ ลอยไปตามน้ำด้วยเหรอเนี่ย เพิ่งรู้นะเนี่ย
นอกจาก สัตว์เลี้ยงน่ารักที่ทางร้านเขาจัดไว้แล้วเนี่ย เรายังจะเห็นตัวเหี้ยนะคะ ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ ว่ายน้ำเล่นในลำคลองนะคะ และแวะมาทักทายเป็นระยะระยะนะคะ คาเฟ่ร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ นั่งชิลได้ในบรรยากาศที่ธรรมชาติสุดๆค่ะ ถ้าใครสนใจก็ตามไปชิลได้นะคะ สุดท้ายฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะ เจอกันวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย